อ่ะ โอเค จะมีใครมาดูไหมเนี่ยวันนี้ โอเค เพลเลยนะครับวันนี้เราจะ ทำภารกิจก็ ส่งดาวเทียม8ดวงรวดซึ่งเอาจริงๆแล้วเราจะส่งแบบนี้ทุกไลฟ์สดเลยนะ เวลาไลฟ์สดมาทีไรก็ทำทุกทีนะ อ่ะฮะ เราก็แบบวิวล็อกเก็ตไปเลย โอเค ก็ เราจะทำภารกิจก็คือให้วงโคจรของเราอ่ะ ก็คือมีแต่ดาวเทียมเต็มไปหมดเลยคล้ายๆกับ Starlink Mission ครับผม ส่งไป8ครั้ง8ครั้ง8ครั้ง8 8ดวง8ดวงอะไรอย่างเงี้ย ครั้งละ8ดวงเลยประมาณนี้ ซึ่งภารกิจที่เราต้องการก็คือให้ วงโคจรของเรามันมีแต่ดาวเทียมเต็มไปหมด แต่ไม่เอาวงโคจรชั้นสูงนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ เรียกว่าไงไม่ถึง60เมตรไม่ถึง60กิโลเมตรนะครับผม สูงไม่ถึง60กิโลเมตรครับผม ต้องต่ำกว่าเอาง่ายๆก็คือต้องต่ำกว่า60กิโลเมตรนะครับ สูงไปมันจะอันนั้นไป ให้มันอยู่วงโคจรต่ำหมดเลยนะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องออกแบบดาวเทียมกันก่อนแต่เพื่อที่จะให้มันส่งได้8ดวงรวดเท่านั้น ดาวเทียมของเราก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่ เล็กเลยทีเดียว ผมใช้โปรฮะ ง่ายมากทุกผู้ชม เอานี้ออกไป นี้ด้วย เฮ้ย เอาชุดต้องออกไปด้วย เราไม่ใช้แล้วครับ บอกแล้วตั้งแต่ที่กิฟฟี่มา3จะไม่ใช้พาราชูทแล้ว โอเค เอาโป่งมา8อันเลยนะ โอเคพอได้8อันเรียบร้อยแล้วเราก็เอาโซลาร์เซลล์มาติด นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ยากมาก แล้วก็เอามาติดนี้ เรื่องนี้เรื่องนี้ ได้ประมาณนี้แล้วเราเอา docking port มาเลย เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงต้องจัดเรียงก่อนนะ โอเคประมาณนี้ ชื่อ นี้ เอาวางไว้ประมาณนี้ โอเคเห็นไหมมันก็จะเข้าได้8ดวงรวด จากนั้นเราเปลี่ยน structure ตรงนี้ สักหน่อย ให้เป็นแบบสองอันสิครับ โอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอา docking port มาเลยนั่นเอง โอเค นี่ด้วยนี่ด้วย ปิด docking port ให้หมดเลยนะครับผม แสงก็เต็มนี่หว่าทำไม สึกแสงมัน ประมาณนี้ มาอันนี้จะนั้นประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับผม นี่คือพุ่ง กากบาทตรงนี้ทิ้งเลย ตรงนี้ อันนี้ ขาต้องออกก่อนนะครับผม หนึ่งเราจะต้องจัดการวางแบบใหม่ก่อน โอเคนะ อันแรกเลย อันแรกเราจะต้องเริ่มจากอันนี้ สองอันนี้นะครับผมจากนั้นก็มาสองอันนี้ ตัวนั้นก็สองอันนี้ จากนั้นก็สองอันสุดท้ายครับโอเคประมาณนี้ หลังจากนั้น จะเปิดขาตั้ง โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับการส่งดาวเทียม8ดวงของเรา เราก็เซฟเลยครับผมตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อแบบง่ายๆครับผม ส่งดาวเทียม8ดวง ดวง โอเค แล้วก็ save เลยนั่นเอง เดี๋ยวผมพอเรา save เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ launch เลยนั่นเอง เฮ้ย โอเค launch away เมื่อกี้กดไม่ติด ขออภัยด้วยหน่อย โอเคพอเรามาหน้าร้านแล้ว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น สตาร์ทใหม่เลย อ๋อจำได้แล้ว ผมเพิ่งเล่นพลุไปท่านผู้ชมแล้วมันยังมีเศษพลุอยู่เหลืออยู่แล้วมันหล่นกลับมา โห แล้วอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย ต้องแก้ปัญหา นี่ไงนี่ไงนี่ไงชิ้นส่วนนี้ โอเค เอ็นวิชั่นมาแล้ว ไม่น่าจะมีเหลือแล้วล่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า มาหน้านี้ อะไรวะ กด เราขอขยายแบบมาก่อน วงโคจรต่ำนะครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาสักประมาณ40 วันนี้เราเอาสักประมาณ50แล้วกันนะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็พุ่งขึ้นกันไป 100% เลย แล้วก็วงโคจรไม่มันจะเป็นต้องเป๊ะนะครับผม คือแบบไปแบบมั่วๆซั่วๆได้เลย ไม่ต้องเป๊ะมาก ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ก็ไป3 2 1ก็ blast off เลยดีกว่า โอเค โอเค หลังจากที่เราออกมา จอดรถแล้วก็หันแบบ จากนี้ได้เลย หันแบบจากนี้ได้เลย โอเค เชื้อเพลิงหมดอย่างนี้ปุ๊บ โอเคหมดโอเคพอเชื้อเพลิงใกล้หมดแล้วเราก็ off เลย โอเค off หมดแล้ว จากนั้นเราก็ ดีลไปได้เลย อย่างนี้นั่นเองก็ ทีนี้ใครๆก็รู้จักแล้วนะ เดี๋ยวเรียกออก โอเคจากนั้นเราก็พุ่งไปต่อเลยนั่นเอง เดี๋ยว โอเคเราจะเอาประมาณ45นะครับผม เรา ไม่ตรง มันไม่ตรงคุณผู้ชม เดี๋ยวแต่ว่าเราต้องทำให้วงโคจรมันตรงที่15ก่อน ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ก็ได้แล้ว โอเคแต่แป๊บหนึ่ง ขอแล้วครับเนี่ย เปิดโซลาร์เซลล์ตอนดีดออกเลยก็ดีครับผม ชึบ ประมาณนี้ ชึบประมาณนี้ โอเคประมาณ อีกอันหนึ่งโอเคประมาณนี้ครับผม จากนั้นหันมาทางนี้ครับผม หันเร็วขนาดไหนเนี่ย ประมาณนี้ อ้าวเป็นอะไร ไม่ยอมดีดออกนี่ ปิดก่อนปิดก่อน ก่อนไม่งั้นเกิดอันตรายมันไม่ยอมดีดออก ดีดออกไป โอเคประมาณนี้ นะ ทีหลังไม่ยอมดีดออก ปุ๊บโอเคดีดออก เราต้องลุ้นด้วยนะว่ามันจะระเบิดไม่ระเบิดอะ ดีดสองสุดท้ายไป โอเคประมาณนี้ ก็น่าจะรอดอยู่เลยมั้ง เครอดครับผม ก็รอดนะ ผมจากนั้นเราก็ปล่อยมันไปคือคว้างเลยตรงนี้ ปล่อยมันให้ลอยสู่อวกาศ ตรงนี้ต้องไปเบาๆนะครับผมไม่งั้นชนโดนชนไม่รู้ด้วย โอเคประมาณนี้ ชืบ มาประมาณนี้ ลอยไปกันแล้วนะครับ ละจังหวะนี้ เบรกได้เลย โอเคครับผมเราก็มาเบรกเลยนั่นเองนะ ซึ่งเชื้อเพลิงเรามีเหลือเฟือครับผม เราไม่ต้องกลัวมากว่าแบบจะไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคเข้าไปในวงโคจรแล้วเอาปิดโซลาร์เซลล์ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาดูมุมมองนี้เลยนะ โอเคครับผม ตอนนี้มันก็ยังเบรกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อยๆลงมาแล้วนะ ระหว่างนี้เราก็ยังไม่ต้อง anti burn ก็ได้ ให้มันร่วงไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่ต้องนะครับผม ยังไม่ต้อง anti burn ยังไม่ต้องเบรกกันเลยครับ ถึงจุดสักพักแล้วค่อยเบรกครับผม โอเคตรงนี้เริ่มได้เลยครับ ชื่อประมาณนี้ครับผม โอเค ตรงเป๊ะอยู่ครับ ยังโชคดีนะ มีโชค เรียกว่ายังมีดวงอยู่ แล้วเราก็จะค่อยๆกลับโลกแล้วนั่นเองนะ ขั้นตอนนี้ก็ยากนะครับผม ยากมากด้วย ได้อยู่ครับผม เปิดขาตั้งเลยครับผม โอเค เปิดขาตั้งแล้วนะครับผม เย็ดเบรกก่อนเบรกเบรกเบรก อย่าเบรกแรงไปนะเบรกแรงไปก็จะประมาณนี้ ชื่อว่าจะได้หรือเปล่าครับ น่าจะได้อยู่เลยมั้ง โอเคได้ครับผม ได้ครับ โอเคกันก็สำหรับภารกิจในครั้งแรกก็จบประมาณนี้ครับผมบ๊ายบาย